ผมก็อยากจะพามาชมบ่อที่เป็นตัว100 ตันที่ฟาร์มนะครับ ตัวแรกนะเป็นคาราชินะครับจากสกายนะครับ volume ดีมากกำลังดีเลยครับ คือคิวสลีเนี่ยหาดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อดำๆแบบนี้ผมไม่ง่ายนะครับสกายซันเก้นะครับ82 เซนอันนี้นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่า rare เป็นตัวไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ มาดูกันว่าคือปลาอะไร สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูปลาที่ฟาร์มบ้างนะครับ ไปดูที่ญี่ปุ่นบ่อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะพามาชมบ่อที่เป็นตัว100 ตันที่ฟาร์มนะครับ บ่อนี้ก็เราจะใช้เลี้ยงปลาใหญ่นะครับเป็นปลาแบบ ที่ต้องการไซส์นะครับหรือว่าปลาที่มีไซส์ใหญ่แล้วนะครับ เพื่อเพิ่ม volume เขานะครับ ในนี้ก็ จะมีปลาที่เป็นปลาลูกค้าฝากอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็จะมาเลี้ยงในบ่อนี้ให้นะครับ เรียกว่าเป็นบ่อที่มีความจุน้ำเนี่ย เยอะที่สุดเลยนะครับในฟาร์ม ความยาวของบ่อนะประมาณ 10 เมตรนะครับกว้างประมาณ 2 เมตรครึ่งลึก 2 เมตรนะครับ ประมาณเกือบเกือบ100 ตันนะครับ90 กว่าตันครับ เดี๋ยววันนี้จะตักให้ดูด้วยนะว่าปลาที่เลี้ยงอยู่ในบ่อที่ใหญ่ที่สุดของเราจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองไปดูโซนนั้นก่อนตรงนั้นก็คือผมเตรียมเป็นกระมังไว้ตักปลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะปลาใหญ่เราต้องใช้ถ่ายในบ่อยางหน่อยนะครับ บ่อนี้จริงๆใช้2คนตักก็จะเร็วนะครับ แต่จริงๆคนเดียวตักก็ได้นะผมดีไซน์ให้มันไม่กว้างไปครับ จริงบ่อปลาคาร์ฟ เน้นยาวนะครับกว้างสัก2 เมตร2 เมตรครึ่งให้เขากลับลำก็ได้แล้วพอแล้วนะครับ ตัวแรกนะเป็น คาราชินะครับจากสกายนะครับ เดี๋ยวรอถุงแป๊บหนึ่งนะครับปลาใหญ่ต้องใช้ถุงตัก ตัวนี้เป็นลูกซูเปอร์แมงโก้นะครับ ยังไม่ ได้วัดไซส์นะไม่แทบไม่ได้ตักเลยนะครับเพิ่งเอามาลงบ่อใหญ่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้ไม่ได้ตักเลยครับตักแบบสดๆเลย ปลาใหญ่นะเอาเข้าถุงจะดีกว่านะ เวลาเคลื่อนย้าย พอเขาเริ่มนิ่งได้ ระดับหนึ่งนะเราก็เดี๋ยวเราปล่อยลง กระมังวัดไซส์ก่อนครับ น้ำจะสังเกตนะครับน้ำมันจะมีสีหน่อยอันนี้เขากัดเหงือกนะครับ กัดเหงือกก็ปลาที่ไม่ค่อยได้โดนตักนะครับบางทีเขาจะตกใจนิดหนึ่งนี่ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าดูจากคร่าวๆนะครับน่าจะมี 80 บุขึ้น 82 เซนนะครับ volume ดีมากกำลังดีเลยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสกายคาราชินะครับลูกซูเปอร์แมงโก้ผมไปซื้อ ที่นาริตะมานะครับ เป็นตัวที่ตัว top ตัวหนึ่งเลยตัวนี้สีมันจะลองสังเกตสีสวยมาก สีมันเหลืองออกส้มๆเข้มๆไม่เรียกสีมันไม่บูด <laughs> สีไม่อ่อนนะครับ แล้วก็แดงนี่ไม่มีเลย clean มากตัว top ก็จะแบบนี้นะครับแดงจะ clean มาก นี่เขาจะนิ่งก็คือเขาเมายาสลบหน่อยนะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือถ้าเขานิ่งอ่ะเราก็อุ้มได้หน่อย แต่ถ้าปลาไซส์ใหญ่ผมแนะนำผู้ชมนะครับใช้ถุง ดีที่สุดนะครับ safe
ได้ถึงไว้นำเนี่ย
ใส่ถุงนะ safe สุด เราก็ยกไป ไซส์ใหญ่เวลาผมอัปเดตให้ลูกค้านะก็จะลงบ่อยางอย่างนี้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ แล้วเราก็มาถ่ายคลิปกันในระยะนี้นะครับ นี่ก็เป็น process เวลาผมถ่ายอัปเดตปลาให้ลูกค้านะประมาณนี้ จริงตัวนี้เนี่ยเป็นปลาที่มีหัวค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ ตอนนั้นก็ ดูตั้งแต่ซันไซเนี่ย ความป้านของหัวดีมากนะครับแต่ตอนนี้ ปลายังดูยาวๆนะครับ volume อาจจะยังไม่ออกข้างมากนักนะครับ ซึ่ง แบบนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับหาปลาที่เรียกได้ว่าแตะ 90 บุขึ้นไปทรงแบบนี้ก็ดีมากนะครับ คือเราเลือกยาวไว้ก่อนนะครับแล้วก็เลือกหัวใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ มีชัยนะครับไปกว่าครึ่งของเรานะครับ สวยงามมากก็เป็นจริงๆตัวนี้ก็เป็นคาราชิอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชอบมากนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาครับ เกล็ดเขาก็สวยครับ มีความเงาของฟุกุลินสวยงาม ครับเนี้ยเริ่มฟื้นเขาจะเริ่มว่ายนะครับ เดี๋ยวถ่ายได้อีกไม่นานก็จะเริ่มต้องปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าอยากจะโดดซะก่อน ครีบว่ายก็เหลืองทองเต็ม นะครับหางก็เต็มนะครับไม่มีขาวเลยนะ คาราชิดีๆสักตัวก็พูดได้เต็มปากนะตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ดีมากนะครับ body smooth เป๊ะหมดหางใหญ่นะครับ ชอบมากตัวนี้ ก็คิดว่าปีหน้าน่าจะมีผมว่ามี 85 นะ 85 88 นะครับ พอมันเริ่มใหญ่มันจะโตช้าแล้วนะครับ อาจจะปีละ 5-6 เซน 5-6 เซนนะครับ จริงบางตัวไวหน่อยครับเยอะหน่อยนะตัวนี้จริงๆ4ขวบเนี่ย82ก็ถือว่าใหญ่นะผมว่าไม่เล็กนะถือว่าใหญ่กำลังดีเลยด้วยสกายคาชินี่สะใจมากนะเรื่อง body นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปกันนะครับ มาดูอีกตัวนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับ เป็นมารุฮิโรคิวจิรินะ ตัวนี้เป็นสต็อกคีที่ ดีที่สุดของเรานะครับตอนนี้ ตัวนี้อยาก present มากนะครับเดี๋ยวตักให้ดู ในไทยนะครับคีแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่มีไม่เกิน10ตัวนะ โอเคครับ นี่เป็นยาสลบนะครับให้เราถ่ายเขาได้ จริงก็เป็นสารธรรมชาตินะเป็นน้ำยาการพลูครับ ไม่ได้เป็นเคมีอะไรอันนี้ผมมาใส่แพ็กเกจด้วย รอเขานิ่งแป๊บหนึ่งครับ ถ้าจากสายตาผมว่ามี85นะตัวนี้ก็ยนทรายเหมือนกัน3ขวบตอนนี้อายุก็3ขวบครึ่งนะครับ85เซน ใหญ่มากนะครับคิ คือคิวสลีเนี่ยหาดำๆแบบนี้นะครับเนื้อดำๆแบบนี้ผมไม่ง่ายนะครับผมบอกเลยไม่ง่ายถ้าใครเคยเลี้ยงใครเคยอะไรจะรู้นะว่าคิวสลีเนี่ย เวลามาเลี้ยงเนี่ยตัวนี้จะเป็นตะข่ายเทานะครับไม่ดำ เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับ85พอดีนะครับ85บุนะครับ เดี๋ยวย้ายลง บ่อยางกันนะครับ ก็ ครับเรียกได้ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแรกตัวนะครับในไซส์นี้ในบ้านเรานะครับ เนื้อเหลืองที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับเป็นเหลืองแบบสว่างสว่าง ดูรูปร่างนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากหัว ไม่มีบุบไม่มียุบหัวเนียนมีความประบ้านออกนะครับทรงหัวสวยมากนะครับ ผมจับทรงหัวให้ดูครับ ทรงหัวสวยมากนะครับป้านออกแบบเนียนๆนะครับ body ยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็คาดหวัง90บุเช่นกันนะครับ ตอน3ขวบที่ซื้อมาเนี่ย68เซนนะตัวเนี้ย ตอนนี้85นะครับโตมาดีมากเลยอัตราการโต1ปีนะที่เลี้ยงไว้ที่บ่อที่ฟาร์มแล้วบ่อ100 ตันนะครับ ก็ปีหน้าไม่ก็กลางปีนี้น่าจะพร้อมประกวดนะตัวนี้ผมว่าดู volume เขาอีกทีนะตอนนี้ก็เนื้อเริ่มมาแล้ว พอปลามันเริ่มได้ไซส์เนี่ยเนื้อมันก็จะเริ่มออกข้างนะครับ มาตามลำดับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะทรงยาวนะครับอาจจะยังไม่ล่ำมากนัก นะครับ body ก็ดีนะครับแต่เรื่องของความอ้วนเนี่ยยังดูระดับกลางๆอยู่นะครับ ความสะอาดก็โอเคนะครับในไซส์ใหญ่ๆแบบนี้โอเคเลยครับ ครีบดำสองข้างด้วยนะครับอาจจะมีแซมขาบ้างนะครับนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่นะเพราะโดยรวมมันดีมากเลยครับตัวนี้ นี่ตัวเมียนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาตักอัปเดตให้ผู้ชมดูนะครับลายก็สวยมากนะครับไม่จำเป็นต้องผ่าหน้าก็ได้นะครับจะดูลายเป็นบ้างครับเหมือนเสือเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อจากมารุฮิโร่นะปีที่แล้วนะครับ85 เซนคิวจรีนะครับมารุฮิโร่นะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่า rare เป็นตัวไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับมาดูกันว่าคือปลาอะไรนะครับ ตันโจโอจิบะชิกุเระนะครับ เรียกได้ว่าเป็น top tier ของตันโจนะครับในระดับในเรื่องความหายากนะครับตัวนี้เป็นปลา ลูกค้าเรานะที่ฝากเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้จะลงงานนะครับกลางปีนี้นะครับ หรือไม่ก็งานเชียงใหม่นะครับเดือนมีนานะครับเป็น ของฟาร์มมารุฮิโร่ koi farm นะครับซึ่งตัวนี้จริงๆผมไปเจอมาที่มารุฮิโร่นะครับ ลูกค้าที่หรือว่าท่านผู้ชมนะที่อยู่ในวงการปลาคาร์ฟนะครับ ไอแบบนี้เวลาประมูลนี่ก็เต่า auction นะแพงมากนะครับ ความสวยแบบนี้แพงมากครับพี่เป๊ะแบบนี้คือเขามีสีวิ่งที่กระโดง นะครับวิ่งที่หางวิ่งที่ครีบว่ายนะครับแล้วก็มีแค่ตันโจนะครับตรงอื่น clean นะครับ เนี่ยนะครับ clean หายากมากนะปลาแบบนี้แล้วก็ตะข่ายนี่มันพื้นเทาด้วย แล้วหุ่นก็ดีมากนะครับตัวนี้ผมเพิ่งลงบ่อใหญ่ไปนะครับหลังจากกลับจากงานเอเชียเดือนธันวานะเดี๋ยวมาดูกันนะครับลงบ่อใหญ่ไปได้ น่าจะมีเดือนหนึ่งนะแล้วก็ volume ขึ้นมาเยอะเลยอ้วนขึ้นมาเยอะเลยครับ73 เซนนะครับโตขึ้นมานิดหนึ่ง แต่เรื่อง volume เนี่ยขึ้นมาเยอะนะครับ volume นี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ นี่ก็ ว่ายน้ำยืนน้ำซะสวยเลยนะให้เราถ่ายคลิปได้ง่ายนะครับสุดยอดของหายากจริงๆนะครับสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็น ตันโจจิบะที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคย handle เท่าที่ผมเคยมีเลยนะ ดีมากๆนะครับเจอกันในงานประกวดนะครับตัวนี้ ตะข่ายก็เงาด้วยนะครับ ถึงจะเป็นสีเทาก็จริงแต่มีความเงา มีความวาวของฟุกุลินนะครับสวยมาก ถ้าลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมชอบนะแบบนี้อยากให้หานะครับก็ ผมหาให้ได้นะครับแต่ก็ ปีนึงอาจจะมีหลุดมาสักตัว2ตัวนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆในบ่อยางกันนี่ผมย้ายมาลงบ่อยางแล้วนะครับมา พวกนี้มันก็คือโอจิบะนะครับแต่มันหลุดมาเป็นแค่ตันโจครับ แบบนี้ก็ <laughs> หลักหน่วยนะครับในเมืองไทยแม้กระทั่งญี่ปุ่นก็มีไม่เยอะนะครับแล้วก็ยิ่งสวยสมบูรณ์แบบนี้มันไม่ใช่ปลาที่เรียกได้ว่า เราจะอยากได้แล้วเราจะได้เลยนะมันต้องไปหาครับต้องไปค้นไปคุยนะครับเหมือน เรียกว่า <laughs> แบบหาสมบัติเลยนะปลาแบบนี้ ตัวนี้ ผมก็รู้สึกโชคดีนะที่ได้มันมานะเพราะว่าปกติดูก็มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนี้นะไม่ได้สวยแบบนี้ตัวนี้รู้สึกผมโชคดีครับตัวผมเราไปใน timing ที่มันเหมาะเจาะพอดีนะครับแล้วเราไปเจอพอดีนะครับ ตัวนี้ผมตัดสินใจตอนแรกนะซื้อโดยยังไม่ถามราคาด้วยนะเอาเลยนะครับราคาเดี๋ยวว่ากันนะครับ เพราะว่ามันพิเศษจริงๆครับ สวยทุกมุมมองเลยอ่ะแล้วหุ่นมันกลมมากนะ เริ่มมาแล้ว volume เจอกันนะครับ75 บุนะครับตัวนี้คาวาริกอยนะ ลงปลาแปดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเขาจะลงไปพักแล้วกันนะตักมาอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวมีอีกตัวสุดท้ายนะที่อยากจะให้ดูนะครับโอเค มาดูตัวสุดท้ายนะของคลิปนี้กันนะเรียกได้ว่าหลังยอกเลยนะครับตักเยอะนะครับ ซากายซันเก้นะครับ82 เซนนะครับเดี๋ยวนะผมเช็คอีกรอบ82นะครับ81 82นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าซื้อเราตั้งแต่นี้ไซนะครับตอนนี้ยนไซแล้วฝากมาน่าจะเข้าเกือบ2 ปีแล้วตอนนั้นนี้ไซมัน65นะครับยนไซ81 82นะครับ ซากายนะครับซันเก้ก็หุ่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ strong แข็งแรงนะครับ body แข็งแรงมากนะครับ ตรง นะครับกระโหลกสวยดูยังไปได้อีกไกลเลยนะครับตัวนี้ สวยงามมากนะครับ ก่อนหน้านี้ผิวเขาจะเหลืองหน่อยเริ่มออกขาวแล้วนะครับ แล้วก็ฟุกุลินเริ่มชัดแล้ว แดงถือว่าก็ยังโฮได้ ยังสวยอยู่นะครับถ้าถามผมยังโฮได้สวยอยู่ยังไม่ได้พังอะไรนะครับยังดูยังโทนแบบ ยังไม่แก่ครับโฮแบบทาเตกอยทาเตกอย เป็น4ตอนนะครับแล้วก็ pattern ดำวางสลับ สวยงามเลยครับตัวนี้ก็เป็น ตัวสุดท้ายแล้วนะครับของคลิปนี้ปิดท้ายกับซันเกตซาไก4ตอนสวยๆไป หลักๆนะบ่อ100 ตันที่ฟาร์มเนี่ยเราจะเน้นเลี้ยงปลาใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่บ่อกันดีกว่า เราจะเน้นเลี้ยงปลาใหญ่นะครับเราก็เลี้ยงไม่เยอะนะครับนี่100 ตันเนี่ยผมน่าจะมีใส่ประมาณ20 ตัวบวกลบเข้าออกเข้าออกส่งลูกค้าบ้างขายไปบ้างเข้าใหม่บ้างนะครับเข้าออกพยายามจะ manage ไว้ให้ได้20 ตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีน้ำเย็นอะไรแต่ทีนี้ บ่อมันเนี่ยค่อนข้างจะลึกแล้วก็ใหญ่นะครับ อุณหภูมิน้ำเนี่ยจะมาอยู่ประมาณ24 องศานะครับโดยตัวของมันเองนะครับเพราะนี่บ่อมันอยู่ใต้หลังคาด้วยนะครับแล้วก็ลมโกรกตลอดแถวฟาร์มนะครับ ฟาร์มผมก็อยู่พันท้ายสมุทรสาครนะครับลมมันจะโกรกตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ option ของบ่อนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับวัสดุก็เป็น อวนทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับแต่มีตัวเสริมมาเป็น drum filter นะครับตัวนี้ก็เป็นกรองล้างเองนะครับที่เราช่วยในเรื่องของกำจัดของเสียออกจากระบบนะครับน้ำก็จะคุณภาพดีแบบนี้นะครับที่เห็นตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องให้นะครับวันหนึ่งผมให้ประมาณบ่อนี้น่าจะประมาณ6 มื้อวันละโลนะครับอาหารวันละโล ปลา20 ตัวอาหารวันละโลประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบ่อ100 ตันที่ฟาร์มนะครับเก็บมาฝากท่านผู้ชมให้ได้ดูกันนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามมาเสมอนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ